วันมาฆบูชา วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 หากเป็นปีอธิกมาส เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ อันเป็นหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา ในวันนี้ชาวพุทธจะไปทำบุญ ฟังธรรม และเวียนเทียนที่วัด วันมาฆบูชา ความหมายคืออะไร คำว่ามาฆะนั้น เป็นชื่อของเดือน 3 ย่อมาจากคำว่า มาฆบุรณมี หมายถึงการบูชาพระในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะ ตามปฏิทินของอินเดีย หรือเดือน 3 การกำหนดวันมาฆบูชา การกำหนดวันมาฆบูชาตามปฏิทินจันทรคติของไทยนั้น จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาส คือมีเดือน 8 สองครั้ง วันมาฆบูชาก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 และมักตรงกับเดือนกุมภาพันธ์ หรือมีนาคม ซึ่งวันมาฆบูชา 2564 ตรงกับวันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ ประวัติวันมาฆบูชา ความสำคัญของวันมาฆบูชา ความสำคัญของวันมาฆบูชาคือ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลา 9 เดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่า ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆ กันถึง 4 ประการอันได้แก่ 1. วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งพระจันทร์เสวยมคฤกษ์ 2. มีพระสงฆ์จำนวน 1,250 รูปมาประชุมพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ เพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 3. พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก 4. พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือ เอหิภิกขุอุปสัมปทา และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์สี่ประการข้างต้น ทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่า วันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้ มีความหมายตามการแยกศัพท์คือ จาตุ แปลว่าสี่ องค์ แปลว่าส่วน สันนิบาต แปลว่าประชุม ดังนั้น จาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าการประชุมด้วยองค์สี่นั่นเอง ทั้งนี้วันมาฆบูชา ถือว่าเป็นวันพระธรรม ขณะที่วันวิสาขบูชา ถือว่าเป็นวันพระพุทธ ส่วนวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์